โอ้ยพี่น้องวัดหลวงวันที่สิบสามเด้อวัดหลวงวันที่สิบสามแล้วผมดูตารางดอกไม้อีกเดี๋ยวเขาด่าผมอีก งานดอกไม้มีประมาณห้าหกคืนประมาณหกคืนนะพี่น้องแล้วก็ไม่ตรงกันกับลุงฟ้าลุงฟ้าก็มีหกคืนแล้วก็ของนุ่นเนตรน่าจะมีสองสามคืนนะ ก็มาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเหลือรับงานอีกเดือนหนึ่งเดือนหน้าก็ได้หยุดยาวแล้วเดือนกันยาพี่น้อง ฉันก็ต้อง นอนที่นอนบุ๊บ พรุ่งนี้ไปบ้านบารมี ไปครับแม่น้องดำดงน้อยนะพรุ่งนี้จะเอาปลาดุกฟูไปฝากโอ้ขอบคุณแม่ดำดงน้อยมากเลย น้องน่ารักมากเลยนะ ยี่สิบแปดนี้มาเดี๋ยววันไหนฉันใครให้เครื่องสำอางฉันมาฉันจะให้น้องหมดเลยตอนนี้ งานรัดตัวเลยพ่อ โอ้ครับ พรุ่งนี้ปทุมพี่บอลไหนพี่บอล ว้าวพี่บอลโอ้ขอบคุณพี่บอลหัวใจเอ้ยกุหลาบให้ผมนะพี่บอลเชิญยิ้มขอให้พี่ดังๆนะรวยๆนะ พี่น่ารักมากพี่นิสัยดีมาก ผมไม่เคยสัมผัสพี่หรอกแต่ดูดูจากเชิงแล้วมาให้กำลังใจครับโอ้ขอบคุณพี่บอลนะ พี่บอลนี่เป็นอ่าตลกไอดอลศิลปินได้หลายท่านนะครับผม มาเล่นกับรุ่งฟ้าสิบแปด ใส่เสื้อจ๊าบแท้ <laughs> พี่บอลเนี่ยว่างๆแกเอาฉันไปถือกระเป๋าให้เดอแกด้วยเด้อ <laughs> ถือกระเป๋ามุกอ่ะพี่บอลให้ฉันไปอยู่กับแกเถอะ <laughs> เอฟ ซี บ้านชวนยายแต๋วว้ายยายแต๋วสวัสดีครับเดี๋ยวพี่บอลเชิญไปเลยโอ้โหวาสนาผมจะถึงไหม น่ารักขอบคุณครับขอบคุณพี่บอลนะขอให้พี่บอลสุขภาพแข็งแรงรวยๆดังๆนะคะพี่บอลสาธุ เป็นตลกที่หล่อแท้หาว่าหลาย พี่บอลนี่แกเป็นคนปากช่องนะใช่ไหม คนโคราชอะแต่วันนั้นเห็นแกบอกแกคนปากช่องนะ
ไม่รู้อะ ไม่ไม่รู้อะ เขาหุ่นคล้ายๆนะพ่อนะ ทรงแบบสูงๆตัวใหญ่
พี่ประเทืองบอกพี่บอลสุดยอดพรุ่งนี้ ใช่ใช่โอ้ใช่พี่บอลแกคนปากช่อง แกมีแม่อยู่โคราชอ่ะ
อืม
ผมดูแกตั้งแต่แกตามหาแม่แกออกรายการ สี่ค่อนกาแฟอะไรนะ
ซีคอนสแควร์
ใช่ไหมตีซิมอ่ะ
เออ เออซีคอนสแควร์
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ คนบ้านเดียวกันเลยพี่บอล <laughs> ตัวจริงพี่บอลหล่อมากใช่ครับ แล้วก็เคยไปเล่นลิเกตอนนั้นผมเล่นลิเกอยู่กระเด่นนะผมวิ่งไปดูวัดเกินกฐินหลวงพ่ออะไรนะ หลวงพ่ออะไรอ่ะพี่บอลแกชอบไป ไปเล่นงานกับวัดเกินกฐินผมไปยืนดูแกเล่นตลก น่าจะ หลายปีอยู่พี่บอล พี่บอลคือลูกศิษย์ ก้นกุฏิเลยโอ้หลวงพ่อเพี้ยนใช่ใช่ใช่สาธุครับ ผมใช่ครับหลวงพ่อเพี้ยนครับ โอ้พี่กิฟต์โคคูณสวัสดีครับ ผมยังได้มีบุญไปกราบหลวงพ่อทีหนึ่งเด้พี่บอลตอนนั้นน่ะงานที่แกไปเล่นนั่นแหละ โอ้ยคนดูแกยังหลาย
อืม
ตอนนั้นคนดูลิเกน้อย <laughs> ไปดูพี่บอลหมด กิฟโคคูณสวัสดีครับโอ้พี่บอลสวัสดีนะกิฟ นะกิฟนี่ก็ ลูกศิษย์ของ อาจารย์ อะไรนะ
ไอ้แย่
สินคิดสินคิดพระสินคิด
เออ
อืมน่ารักมากวันผมดู YouTube แกเดินบิณฑบาตกับอาจารย์ชูศรี วันนี้ ยามเช้าตะป้อสวัสดีครับสวัสดีครับเที่ยงแล้วค่ะพี่น้องขา สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ๊อยากตายด้วยนะอุ๊ยเจ๊อยากตาย <laughs> เห็นฉันไหมตะป้อเห็นฉันเห็นแกยายครีมฉันเพิ่งเห็นแก เราดูตะป้อนะ หาว่าบุญฉัน ปทุมฉันได้ กราบจ้าพี่ป้อแป้คนก็ไหนผมคนโคราชเลยผมคนหัวรถไฟนี่ เช้าเช้าอะไร เช้าบ้านฉันโอ้แกอยู่สวีเดนไงใช่ไหม เห็นหนูไหมพี่ป้อน้ำทิพย์หนูอยู่ไหนล่ะ ในเมืองนี่ครับใช่ครับ เมื่อไหร่จะมีงานแถวสมุทรปราการมั่ง สมุทรปราการนี่ เดี๋ยวเด้อ ถ้าเดี๋ยวรอเขาหาก่อนฉันจะได้ไป <laughs> กินส้มตำ ส้มตำฉันชอบกินนะ อ๋อ ปากลอกหมดแล้ว เรฉันอยู่สวีเดนครับคุณพี่เรียกใหม่ซิจะได้ชื่นใจ คุณหนูครีมที่น่ารักที่สุดของป้อแป้ <laughs> มาเล่นอ่างทองบ้างพี่ป้อ อ่างทองก็อยากไปเล่นนะ ตอนนี้ผมผมได้เล่นอยู่ สองจังหวัดอยู่เลยกับลุงฟ้าสามจังหวัดแหละ ให้มันครบสิบจังหวัด อะไรนะ หนูนาลีเฮียหวัดดีด้วยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณของขวัญที่ให้ผมนะ ขอให้รวยๆดังๆนะ พี่หนูนะ สวัสดีครับ พี่ป้อสวัสดีค่ะ โอ้ยคนอะไรน่ารักเขินจะตายอยู่แล้ว หาว่า อืม พี่กิฟบอกแอดบอลเชิญยิ้มหวัดดีน้องรัก อืม นี่พี่เขารักกันมากเลยอ่ะ น่ารักเลยอ่ะ สมาคมตลกของประเทศไทยนะ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยพี่ป้อ กูของจริง กูของแท้ มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆ กูถีบแท้ กูถีบแน่ มึงต้องโดนถีบหน้าเอาแท้ๆ ของแท้ มึงก็ดูไว้ กูของจริง ของจริงมึงดูไว้ ของจริงไหมเหล่ามึงก็ดูทั่ว กูจะถีบหน้ามึง มึงอย่ามารั่ว คนกระโทกโดนกระแทก <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ อย่าเรียกเยอะเดี๋ยวจะไปไม่เป็น ฮ่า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  โอ้ยพี่ปอ <laughs> ของแท้ ลองแล้วเด้อพี่น้องของแท้ สวัสดีครับพี่ปอกดใจรัวๆไปเลยขอบคุณครับ มาปุ๊บเจอของแม่เลยจากคนกระโทก <laughs> เราเองจะใครล่ะหวัดดีด้วยครับ น่าจริงจังกับการร้องเพลง <laughs> พี่ป้อโคราชฝนตกไหมครับ ไม่ตกต้นมะนาวพี่ป้อปลูกเอาไว้ตายหมดละ พี่เดือนครับผม ไม่ใช่ไม่รดน้ำนะ ไม่ใช่ฝนไม่ตกนะหมามันไปคุยพังหมดเลย ฉันไม่ได้กินมะนาวมะกรูดแล้วงาน ขอบคุณครับ ขอบคุณของขวัญด้วยนะ หนูหลงพี่ป้อไม่ไหว อุ้ยปาก สามลูกร้อยนะนั่น อะไรของแม่ พี่ป้อมาเล่นนครนายกบ้างไหม ไม่ค่อยได้ไปเลยนะนครนายกพี่น้อง นานมากละ เคยไปแต่ไปทำบุญนครนายก คนด่านขุนทดข่าวตะป้อ อู้หวัดดีด้วยครับพี่สาว พี่ วาย ไอ เอ็น จี นะ คนด่านขุนทด มะนาวครับ อืม
หญิงหญิง
ชื่อหญิง พี่หญิง เดี๋ยวเอาต้นกล้วยมันไปคล้องคอเด้อ โอ้ดี
งูเหลือม
เขาให้ฉันน่ะไม่สบายให้ฉันกินกล้วยเป็นต้นๆฉันกลับมาฟังหมอเขาให้ฉันกินกล้วยเป็นต้นๆกลับมาฉันเห็นกล้วยหมดไปสองต้นยังไม่หายเลย อ่างทองรุ่งฟ้ามีงานนะวัดกะโซโพทองค้าพี่ประเทืองคนเมืองสิงห์ กลัวงานมันจะชนกันแล้วไม่ได้ไปมากแสนมากที่สุดเลย เขาคนพี่ไม้จ้า เอฟ ซี พี่นก หลงทางออกไม่เจอแล้วอุ้ยปากหวาน ขอให้ผัวแกซ้ำ พี่ครีมสวัสดีว่าไงพี่ครีมขาโอ้ยอะไรของแก อยู่ตลาดด่านค่ะวันนี้ไปเล่นตะไหนโอ้พี่หญิงอยู่ตลาดด่านวันนี้ฉันอยู่นี่ ฉันเล่นดินเล่นทรายอยู่บ้านเนี่ย สาวเปิ้ลครับผมลูกสามลูกสองอะไรเนี่ย หวัดดีด้วยครับหวัดดีด้วยครับเข้ามาแล้วอย่าลืมเคาะจอเคาะใจให้ผมด้วยนะเข้ามาแล้วอย่าลืมเคาะจอเคาะใจให้ผมนะ ช่วงนี้นอนดึกหน้าคำมาก กว่าจะกลับบ้านได้ก็ตีสองตีสามพี่น้อง พ่อมึงกินอะไรยังอุ้ยน่ารักอ่ะ <laughs> กินแล้วแม่มึงฉันกินแล้ว สวัสดีผัวยายเตือน เนี่ยเนี่ยอยากทุบเดี๋ยวฉันก็ไม่มีใหม่สักทีเพราะแกพูดกันอยู่เนี่ย <laughs> บ้านแฟนอยู่สูงเนินอนาคตจะไปคนบ้านตะป้อโอเคเลยมาเลย ตะป้อวันนี้เล่นกันไหนฉันยุด สวัสดีครับสวัสดีครับพี่หญิงจ๋าหัวเราะทำไมพี่หญิง ผมโดนตะป้อตกฮ่าฮ่าฮ่าตลกขอบคุณครับมีแค่สองคนค่ะ โอ้จ้า ขอโทษ ไม่ถึงสามเดี๋ยวปีหน้าถึงเลย แกไม่เห็นเลย เขาบอกว่าต้องได้ลูกชายมังกรเข้าบ้านหนึ่งตัวพี่ <laughs> นี่แปดทับหนึ่งพี่มดว่าไงจ๊ะ สวัสดีน้องชายครับพรุ่งนี้ไปเล่นแสดงลิเกกับน้องนุ่นไหมไปจ๋า พี่ป้อพรุ่งนี้ไปเล่นลิเกบ้านมันไปจ้าพี่ป้อหนูไปบ้านบารมีได้ได้ไหมคะ พี่กิฟไม่ สำไรอะไรเนี่ยพี่ป้อ หนูนี้ไปเล่นลิเกกับบ้านบารมีได้ไหมคะ ได้ค่ะ หนูมาเลยหนูเก่งอยู่แล้วแล้วก็ไม่เก่งเดี๋ยวเขาก็ทำให้เราเก่งเองแหละ ใครเนี่ย ฉันไม่รู้ว่าใครพี่กิฟไม่ สาลาอะไรเนี่ย พี่ป้อ นาวาติดลมไปไหมครับไปขาสิบห้าสิงหามาเล่นนนไทยหรือไหมครับไปครับพรุ่งนี้รอดูน้องป้อหนอขอบคุณพี่ครับ ตอนนี้คนในด้อมก็ให้รางวัลผมตอนนี้อยู่ที่ น่าจะประมาณบ่ายสามน่าจะประมาณแปดสิบบาทเลยแหละ <laughs> ล้อเล่น พันกว่าบาทแล้วนะแกดังแล้วแต่ปอยังไม่ดัง แกอย่าว่าหาว่าฉันดังนะ แกดังแล้วแล้วยังเพลงแกฉันจะหลับแล้วใช่ <laughs> เดี๋ยวฉันเปิดเพลงอ่านี่ให้ฟังดีกว่า